โอเค สวัสดีเพื่อนๆนะครับ ก็วันนี้ก็ ที่ 30 แล้วเนาะ ก็ ว่าตกลงที่จะมาทำคลิปตั้งแต่วันที่ 27 หรือ 28 เนี่ยก็หายมา 3 วันแล้ว ก็อยากจะทำแบบรวมๆไปเลยเนาะ เพราะว่า เห็นมีเพื่อนๆอยากจะแบบว่า ให้มี อะไรบ้างอะ เห็นมี save ไฟล์มีอะไรเงี้ย เดี๋ยวพวกนี่มี V-Ray ด้วย render นี่ก็เอาไว้ที่หลังก่อนนะครับ เพราะว่ายังไม่เป็นเหมือนกัน <laughs> ก็ วันนี้จะมาทำ Light Room นะครับ จะมา advance นิดนึงนะครับ ก็ เข้าโปรแกรมเลยดีกว่า ขั้นแรกนะครับก็ เอาเป็นว่าเราสร้างเป็นห้องก่อนเลยดีกว่านะครับ เอาเป็น สร้าง cube ขึ้นมานะครับ สร้างเป็นกล่อง โอเค ขนาดตามใจชอบ ใครจะห้องใหญ่ขนาดไหนก็ตามใจนะครับ เลื่อนไปด้านบนสักหน่อยหนึ่ง เป็นพื้นนะครับ แล้วก็เลื่อนมุมกล้องเข้าไปด้านในนะฮะ ประมาณนี้แล้วกัน ประมาณนี้ โอเค แล้วก็เอาวัตถุมาใส่ด้วยดีกว่า เอาอะไรใส่ดี เอากล่องใส่ เล็กหน่อย นี่นะครับ เอาเป็นพื้นนะฮะ แล้วก็เอาวงกลมด้วยดีกว่า เอา reduce นะครับ เล็กๆหน่อย แล้วก็ สามเหลี่ยมด้วย ไม่เอาดีกว่า เอาอันนี้ เล็กหน่อย นี่ผมไว้ด้านหลังแล้วกันนะครับ สมมติเราได้แล้ว จะมาทำหน้าต่างด้วยเพื่อให้แสงมันลอดเข้ามานะครับ ก็ เอาเป็นว่าสร้างกล้องก่อนดีกว่านะครับ มาที่ Light นะครับ คลิกค้างแล้วก็มาที่ Camera นะครับ แล้วก็ ทำการล็อกมันไว้นะครับ ก็คลิกขวานะครับ คลิกขวาที่ Camera แล้วก็ Cinema Tag แล้วก็มาที่ Protection นะครับ มันก็ ขยับไม่ได้ คลิกนี่ก่อนนะครับ คลิกให้เป็นสีขาวก่อนนะครับ มันจะขยับไม่ได้เห็นไหมครับ แต่ว่าถ้าคลิกออกปุ๊บ เราขยับออกไป เนี่ยครับ กล้องไม่อยู่ข้างใน ถ้าขยับไม่ได้ ถ้าอยากกลับไปที่เดิมก็คลิกที่กรอบสี่เหลี่ยมครับ มันก็จะไปอยู่ที่เดิม จะได้ไม่ต้องขยับมาก เนาะ โอเค นี่เราจะทำหน้าต่าง ทำยังไง แล้วก็ สร้างกล่องขึ้นมานะครับ เลื่อนออกมาด้านข้างแล้วกัน ขึ้นไปนิดนึง นี่นะครับมาก็เล็กๆหน่อย ประมาณนี้แล้วกัน ไว้มุมนี้ แล้วก็ อันนี้เป็น room นะครับผมตั้งชื่อเป็น room OOM นะครับ อันนี้เป็น หน้าต่าง Windows ผมเอา Win ง่ายๆแล้วกันสั้นๆ อยากจะเอา Windows ให้มันเป็นช่องว่างๆใช่ไหมครับตอนนี้มันยังเป็นกล่องอยู่ ก็ใช้เครื่องมือ Boolean เนี่ยครับคลิกไปเลย ปึ๊บแล้วก็เอา room นะครับยัดไปใส่ แล้วก็ Windows นะครับ Win เอาไปใส่ด้วยนะครับมาใส่ของ นี่นะครับ bool นี่นะครับ บูมันก็จะเป็น เหมือนมันลึกเข้าไปนะครับแต่ว่ามันไม่หายเราคลิกนะครับแล้วก็ดูที่ Object นะครับเลือก Boolean Type นะครับเลือกเป็น A with out B นี่ครับ มันก็จะ ช่องมันก็จะว่างเข้าไปครับมองเห็นข้างใน อันนี้มันมีเส้นด้วยแล้วก็ลองคลิกดูครับ นี่ครับให้เส้นมันหาย โอเค เราอยากจะได้หลายๆอันหลายหน้าต่างแล้วก็มาใช้เครื่องมือ MoGraph แล้วก็มาที่ครับ เราจับเอา Win เอาไปใส่นะครับใส่ปั๊บ แล้วก็คลิกที่ corner เอามายัดกลับไปที่เดิมนะครับ มันก็ เอา corner เลื่อนมาก่อน corner มันอยู่ตรงไหน อยู่นี่ เอามันออกมาก่อนดีกว่า <laughs> จะได้ดูง่ายๆนะครับ เลื่อนขึ้นไป อันนี้มัน ขยับอยู่ในแนวแกน y นะครับดูที่ Object นะคลิกที่ corner ก่อนนะครับมาดูที่ Object แล้วก็ โหมดให้เป็น linear นะครับมันจะเป็นแนวตรง เป็นแนวไหนก็ได้นะครับ มาดูที่ P นะครับมันจะเป็นแนวแกน y นี่คือมันเลื่อนไปข้างบนนะครับ เอาขยับเป็นแนวแกน อะไรเนี่ยแกน Z ปะ ไม่ใช่แนวแกน x นะครับ100โอเค อันนี้เป็นอะไรเนี่ยโหมด มันคืออะไร ไม่รู้นะครับ <laughs> มั่วๆไปนะครับ ได้ไม่ได้ก็ เอาไปก่อน ได้ก็ว่ากันอีกทีนะครับ โอเคอันนี้คือ อ๋อ เล่นดูเลื่อนดูครับ แค่นี้เองครับ แล้วก็เอามันกลับไปยัดใน wound อีกทีหนึ่งนี่ ก็ได้หลายหน้าต่างเลยเห็นไหมครับ ไปดูข้างในในคาเมล่าเห็นไหมครับ ต่อไป ก็ อีกด้านหนึ่งดีกว่า ทำเสาเพิ่มดีกว่า เสา ปั๊บ เอาเป็นเสาวงกลมดีกว่า เสาวงกลม นี่เลย นี่เลยนะครับ เอาไปอยู่มุม แล้วก็ยืดมันขึ้นมา ตรงนี้ก็ได้ครับ high นะครับ เลื่อนมันขึ้น ดูด้านในครับ นี่ครับเสามันก็จะ เป็นเสากลมๆ เลื่อนเข้าไปอีกดีกว่า ขอดูมุมนี้แล้วกันนะครับ ขอเลื่อนหน้าต่างด้วย corner นะครับ เลื่อนมันออกมาสักหน่อยหนึ่ง ดูเข้าไป นี่เห็นไหมครับมันได้เสามาด้วย เสาห้อง จากนั้น ใส่แสงนะครับ ใส่แสง แล้วก็เอาเลือกเป็น Infinite Life เนี่ยนะครับ อยู่ตรงไหนเนี่ยแสงมันอยู่ตรงนี้นะครับ นี่แสงมันหันไปทาง เนี่ยครับเห็นเส้นไหมครับ เนี่ยครับ เราเอาใส่ target ใส่เป้าหมายไปให้มันดีกว่านะครับ เอาเป็น คลิกที่แสงนะครับ คลิกขวา Cinema 4D Text นะครับ แล้วก็ target นะครับ แล้วก็ช่อง target นะครับ tag มันจะมี target object นะครับ ให้แสงมันหันไปทางไหน หันไปทางวัตถุอะไรนะครับ ผมเอาเป็นคิ้วนะครับ กล่องที่อยู่ตรงกลางนี้นะครับ ลากมันลงมาใส่ปุ๊บน่ะเห็นไหมครับ มันหันมาเลยครับ เอากล้องออกนะครับ ผมจะมาอยู่มุมห้องนะครับ เลื่อนมา เห็นไหมครับ แต่แสงมันก็ยังชี้ไป หาตัวกล่องนะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ มุมแสงให้มันขึ้นมาประมาณนี้ นะครับ มันก็จะอยู่ อย่างนี้ เงียบกริบไม่มีอะไรดำปื้อเลยครับ ต่อไปนะครับ แสงผมใส่ shadow ด้วยแล้วกัน เป็น soft สิ ลอง render ดูครับ นี่ ไม่สวยเลย hard นะครับ นี่ครับ มืดตึ๊บเลยครับ area ครับ นี่จะเป็นประมาณนี้ ใส่เป็น hard นะครับ render ไวดีครับ ทีนี้เราก็มาดูที่ นี่ครับ มาดูตรง render setting นะครับ มาดูที่ effect นะครับ เราไปเพิ่มที่ global ครับผม ถ้าลอง render ดูครับ อาจจะช้าหน่อยนะครับ เพราะว่ามันต้องใช้เวลาประมวลผลนิดนึงนะฮะ ผมลืมนะครับ ลืมใส่ โอเค เมื่อกี้วิดีโอมันตัดไปนะฮะ เมื่อกี้ลืมใส่ sky นะครับ ใส่ sky เข้าไปด้วยนะครับ ใส่ sky เข้าไป ฟ้านะครับ ท้องฟ้า แล้วก็อันนี้ยังไม่ได้ปรับอะไรนะครับ แค่คลิกเพิ่ม Effect Global เข้าไปนะครับ ผมใช้นี่ render ดูแล้วกันนะครับ ไม่แจ่มเลย ผมเอา output นะครับ ปรับสกรีนเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับ render ดูครับ 100% โอเค นี่ครับจะได้เห็นเงามืดๆมานิดนึงนะครับ ก็อยากจะให้มันสว่างขึ้นนะครับ ก็ผมขออนุญาตใส่สีนะครับ ดับเบิลคลิกใส่สีท้องฟ้า ใส่สีห้องนะครับ Room โอเค ใส่สีวัตถุด้วย เอามันสีเดียวกันไปเลย โอเคนะครับ ลอง render ดูครับ render นี่ render มาหลายๆรอบ นี่ เริ่มใกล้เห็นแล้ว ถ้าเราใส่เอฟเฟกต์ไปเยอะ ปรับเยอะก็มันจะทำให้แบบ render นานขึ้นมานะครับ เห็นไหมฮะ เริ่มแล้วนะครับ เริ่มแหลมขึ้นมา ใครอยากใส่หน้าต่างตรงนี้ก็ใส่ได้นะครับ เป็นรูปอะไรก็ได้ ใส่เป็นกรอบรูปใส่อะไรก็ว่าไปนะครับ สีเสา ใส่สีเสาด้วย เสาอยู่ไหนอะ นี่ ดูนะครับ จะเห็นความแตกต่าง ผมไปใส่ อันนี้ไม่ได้ใส่สีนะครับ อันนี้จะใส่สีเข้าไปใน sky แล้วก็ใส่เข้าไปในวัตถุด้วยนะครับ เราจะเพิ่มความสว่างนะครับ ไปดูที่ global นะครับ เพิ่มที่แกมมานะครับ นี่ครับ ผมเพิ่มไปที่ 2.5 แล้วกันนะครับ เพิ่มตามความเหมาะสมนะ แล้วก็ render ดูครับ นี่ครับ เริ่มสว่างขึ้น รอแป๊บหนึ่งนะฮะ นี่ครับ ถ้าสมมุติแบบว่าพวกเงาพวกอะไรเงี้ย มันแบบว่าไม่เรียบไม่อะไรนะครับ เราก็ไปปรับที่ diffuse depth เนี่ยฮะ เอาเพิ่มเป็น 2 ลองดูครับ แล้วผมขอกด pause แล้วกันนะครับ เห็นไหมครับ มันจะแตกต่างกับเมื่อกี้ ก็ลองปรับดู 2 ส่วนนี้นะครับเนี่ยครับ ตรง diffuse กับ gamma นะครับ ถ้าอยากให้สว่างมากก็เพิ่มที่แกมมานะครับ เพิ่มไปเป็น 3 ก็ได้นะครับ ก็ render ดูผม render อีกครั้งนะครับ อันนี้ผมเป็น 2 ก็กำลังดี กำลังดีเนาะ โอเค render อีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอ pause แป๊บหนึ่ง เห็นไหมครับ มันจะสว่าง สีมันก็จะแบบ ประมาณเนี้ย ก็ลองใส่สีเพิ่มเข้าไปดีกว่านะครับ ผมเอาเป็น สีแดงแล้วกันนะครับ ใส่ให้วัตถุเข้าไป ใส่วัตถุให้มันมีสี สีแดง นี่เป็นสีน้ำเงินแล้วกันนะครับ ผมว่าผมจะไม่แต่งสีลูกสีนะครับ ลูกสีเดี๋ยวค่อย มาเล่นลูกเล่นกับมันอีกทีหนึ่งผมก็ยังไม่ค่อยเข้าใจ ในการใช้ลูกสีเหมือนกันนะครับ Material เนี่ยฮะ เดี๋ยวก็ต้องไปศึกษาเพิ่มอีกนะฮะ นี่เป็นสีเขียวนี่ละกัน เขียวเขียวประมาณนี้ ลูกสีต้องใช้ความเข้าใจอีกนะฮะ นี่ก็ เอาความเข้าใจง่ายๆไปก่อนเนาะ ผมจะ render render ปั๊บ มันก็จะได้ประมาณนี้ นี่ มันสีมันยังไม่ค่อยสมจริงอ่ะ ผมก็ เรื่องสีนี้ผมยังไม่ค่อยถนัดนะครับ เดี๋ยวก็เอามาเป็นต้องไปศึกษาเพิ่มเติมอีกนะฮะ ก็ เดี๋ยวเอามาสอนให้เพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ก็ มาดูที่ render setting อีกนะครับ ก็จะมีในส่วนของ effect นะครับของ Ambient นะครับ มันจะเพิ่มให้แบบรอยขอบมันจะเป็นสีทึบขึ้นไปอีก ถ้าเราเพิ่ม Ambient เข้าไปนะฮะ ก็ลอง render ดูครับ มันจะทำให้ เครื่อง render ประมวลผล นานขึ้นไปอีกนะฮะ มันก็ได้ประมาณนี้ครับ เห็นไหมฮะ ถ้าอยากให้ สีมันเพิ่มสว่างเข้าไปอีกก็ เปลี่ยนสี เปลี่ยน ความสว่าง เปลี่ยนอะไรไปเรื่อยๆนะครับ ก็ลอง render ซ้ำๆดูเห็นไหมครับ ดูความต่างแต่เริ่มแรกนี่ฮะ สร้างมา นี่ครับ ก็ลองทบทวนดูครับ ก็ นี่ก็หลายนาทีแล้ว จะ 20 นาทีแล้วเดี๋ยวนานเกินนะครับ ก็ เพิ่มอีกนิดนึงการ save นะครับ การ save มันมีเพื่อนขอมาว่า save ยังไงนะครับ ก็ save ก็ save เหมือนโปรแกรมทั่วไปเลยครับ save หรือ save as ก็ save as ก่อนนะครับ ผมเอาเป็นหน้าเดสก์ท็อป เปลี่ยนชื่อ ชื่ออะไรก็ได้ อันนี้ผมขอไม่ตั้งนะครับ save แค่นี้เองครับ ก็ลองปิดโปรแกรมดูครับ ก็อยู่ไฟล์หน้านี้ฮะ ก็ถ้าจะใช้ก็ดับเบิลคลิกเข้าไป แค่นี้เองครับง่ายๆ การ render ไอตัว setting render setting ก็จะมีค่าเหมือนเดิม มีค่าที่เราปรับไว้เหมือนเดิมนะครับ ส่วนถ้าเรามีภาพที่ใส่อยู่ด้านในของ อย่างสมมุติว่า รูปคิ้วนี้นะครับ ผมใช้รูปนะครับ เอารูปอะไรดี ใส่อะไรอะไรก็ได้ผมใส่ไปก่อนนะครับ คลิก no นะครับ นี่มันจะเป็นรูปใช่ไหมฮะ แต่เวลาเซฟอะ เราก็ save as ปกติใช่ไหมครับ แต่อยากให้เพื่อนๆสร้างโฟลเดอร์ไว้ด้วยนะครับ โฟลเดอร์นะครับ เซฟปุ๊บ แล้วก็ <laughs> เอารูปนะครับ เอารูปอะไปไว้ในโฟลเดอร์ด้วยดีกว่า เอารูปไปไว้ก่อนนะ แล้วค่อย นั่นดีกว่านะ เอารูปไปไว้ก่อน ไปไว้กับตัวไฟล์ครับ ไปอยู่คู่กับไฟล์ด้วย เพราะเวลาแบบ ดึงรูปเข้ามาเงี้ย มันจะได้ หาได้ง่าย edit ไม่ใช่ edit นะครับ เอาใหม่ดีกว่าหน้า desktop นะครับ อย่างเงี้ยครับ เนี่ย เวลา นั้นเวลา เราไปเปิดที่เครื่องอื่นอ่ะ จะได้ไม่ต้องมาหารูป จะได้ไม่ต้อง เวลาเครื่องอื่นลามันจะฟ้องว่าเราไม่เจอไฟล์รูปนี้นะ อะไรเงี้ย มันจะเป็นประมาณนั้นนะครับ ก็เวลาเซฟก็เซฟรูปไปให้เขาด้วยอะไรถ้าอยากจะให้เพื่อนๆใช้ template ของเราอะไรเงี้ยเราก็เซฟรูปให้เขาด้วยอย่างเงี้ย ครับ ก็จะเป็นรูปเห็นไหม ก็ลองดูครับ โอเค แล้วก็เพื่อนๆไปทบทวนดูนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าก็อะไรไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ